ปล่อยตัวยกที่3มวยคู่รองน้องคู่เอก ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะคะคู่นี้ก็พบกันระหว่างฝ่ายแดงเก่งสยามว.สังข์ประไพ17 ปีจากเมืองร้อยเกินนะคะวันนี้ก็โคจรมาเจอกับรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยค่ะ18 ปีจากอุบลราชธานีค่ะไปชมต่อกันยกที่3ค่ะ วันนี้เจ๊นุ่มนิ่มก็มาด้วยนะคะมาเชียร์รุ่งเรืองเล็กค่ะ ตอนนี้ฝ่ายแดงก็นำอยู่2ช่วงตัวค่ะ ตอนนี้ฝ่ายแดงก็อยู่ที่3ขยับต่อนะคะอยู่ที่ฝ่ายแดงค่ะ หมดยกที่3ค่ะ เอาละค่ะปล่อยตัวยกที่4มวยคู่รองน้องคู่เอกศึกมวยมันสนั่นเมืองค่ะ ฝ่ายแดงเก่งสยามว.สังข์ประไพฝ่ายน้ำเงิน รุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยค่ะ ตอนนี้ฝ่ายแดงก็นำอยู่4ช่วงตัวค่ะ5ขยับต่อแดงค่ะ รุ่งเรืองเล็กก็ยังตีไม่ได้นะคะ ช้าด้วย ตีได้หรือเปล่านะคะรุ่งเรืองเล็ก เจนุ่มนิ่มก็มาเชียร์ด้วยนะคะวันนี้ค่ะ ไหลลองนะคะเหลือ3ช่วงตัวอยู่ที่ฝ่ายแดงค่ะ ตี5ขยับต่อแดงนะคะ อุ้ย ฝ่ายแดงก็นำอยู่10ช่วงตัวค่ะ ฝ่ายแดงก็นำอยู่30ช่วงตัวค่ะ หมดยกที่4ค่ะ ก็ปล่อยตัวยกสุดท้ายมวยคู่รองน้องคู่เอกศึกมวยมันสนั่นเมืองค่ะ ฝ่ายแดงเก่งสยามว.สังข์ประไพฝ่ายน้ำเงิน รุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยค่ะ โอ้ย เจียวจ้าวแล้วนะคะ ฝ่ายแดงก็นำอยู่60ช่วงตัวค่ะ สำเพ็งจะไหมหรือเปล่าคะคู่นี้ เอ้ยเอ้ย เอาล่ะ แดงแพงนะคะ ช้ารุ่งเรืองเล็ก ฝ่ายแดงไร้ราคาค่ะ หมดยกสุดท้ายค่ะ กรรมการก็ชูมือให้กับฝ่ายแดงนะคะ เจ้าเก่งสยามค่ะ เป็นฝ่ายชนะคะแนนรุ่งเรืองเล็กค่ะ ประมาณนี้นะคะ มวยคู่รองของวันนี้ สวัสดีค่ะ